เขาว่ากันว่าเที่ยวหน้าฝนมันทำให้คนเหงาจริงหรือเปล่านะ เมื่อก่อนเราไม่ชอบเที่ยวหน้าฝนเลย เพราะมันไม่สดใส ท้องฟ้ามืดมน ดูอึมครึมไปหมด แต่ช่วงนี้กลับชอบเที่ยวหน้าฝนซะงั้น ชอบสีเขียวของธรรมชาติ ชอบความโรแมนติก สงบ กลิ่นหอมของอายฝน นอนพักผ่อนกับเสียงฝน มันก็ผ่อนคลายดีเหมือนกันนะ วันนี้เราเลยจะไปพื้นที่สีเขียว ที่เขาใหญ่กัน กับที่พักที่ย้อนไปอยู่กับธรรมชาติ อาหารออร์แกนิกจากชาวบ้านในพื้นที่ แค่ดื่มด่ำกับธรรมชาติในที่พัก แค่นี้ก็คุ้มแล้ว สำหรับรอบนี้เราจะไปพื้นที่สีเขียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็คือเขาใหญ่กันค่ะ ที่พักจะอยู่ไกลออกจากตัวเมืองหน่อยนะคะ ทางก็เลยไม่ค่อยดีระวังหลุมกันด้วยนะคะ หลุมจริงๆที่ไม่ใช่ตกหลุมรักด้วย พอมาถึงที่พักคำต้อนรับแรกของที่นี่ก็คือขอบคุณที่ฝ่าฟันหลุมเข้ามาค่ะ เพราะว่าหลุมเยอะจริง แค่ตรงทางเข้าของที่พักก็เห็นถึงความน่ารักใส่ใจ detail เล็กๆของที่นี่เลย เดินเข้ามานิดนึงก็จะเป็นล็อบบี้น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ พร้อมกับน้ำเย็นๆ welcome drink จากที่พัก คือ detail มันน่ารักจริงๆ มันเป็นลายมือเขียนด้วย ลมเย็นดีมากๆ รู้สึกได้สูดออกซิเจนเข้าเต็มปอดก็วันนี้แหละค่ะละแวกนั้นนะคะ มันอยู่ค่อนข้างไกลจากตัวเมืองก็ไม่ค่อยมีร้านอาหารนะ เลือกทานอาหารจากทางที่พักก็จะสะดวกกว่าเมนูค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียว
นะ
หลังจากเช็คอินเสร็จนะคะ เราก็จะไปตรงที่พักของเรากัน ซึ่งจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่มาช่วยถือของไปที่พักให้ด้วย น่ารักมาก แม้กระทั่งทางเดินก็เป็นไม้นะคะ อยู่กับธรรมชาติจริงๆ ตรงนี้ก็จะมีคลองด้วยนะ เป็นคลองธรรมชาติ ชื่อที่พักของเราในวันนี้นะคะ ชื่อว่าติดลมนะคะ จะเป็นหลังที่มีสะพานแยกออกมาเป็นหลังเดียวโดดๆเลยนะ ให้ความเป็นส่วนตัวมาก ก็คือไม่ติดกับใครเลย พอเข้ามาที่ห้องนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำอุปกรณ์ของใช้ต่างๆในห้องนะคะ
ขอแนะนำนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการติดต่อก็มีเบอร์โทรอยู่บนหลังตู้เย็นนะคะหน้าตู้เย็น น้ำดื่มฟรีด้านนี้ห้องน้ำนะคะ ลูกค้า เชิญมาดูค่ะ จะมีเสื้อคอกระเช้าให้ลูกค้านะคะ เป็นผ้าเลผ้าขาวม้าลูกค้าใช้ได้หมดนะคะ ของทุกอย่าง
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พาไป room tour ความน่ารักของห้องนี้กันค่ะ เราไปถึงเป็นเวลาพักทานข้าวเที่ยงพอดีนะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวเที่ยงของที่นี่กัน ระหว่างทางเดินไปห้องอาหารมันก็ detail น่ารักจริงๆอ่ะทุกคน คือธรรมชาติจริงๆดอกไม้ต้นไม้ทุกอย่างมันได้รับความใส่ใจมากๆ
ดอก
จะมานั่งชิลนอนชิลอ่านหนังสือในที่พักมุมนี้ก็ดีเหมือนกัน และอาหารเราก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ อาหารของที่นี่นะคะ เขาจะปลูกเองนะ เพราะพื้นที่กว้างมากๆ
แค่
detail ข้าวเหนียวที่ใส่ใบตองแบบเนี้ยก็น่ารักมากๆเลยค่ะ และรสชาติก็ถูกปากเรามากเลยนะทานข้าวเสร็จเดี๋ยวเราไปเดินย่อยกันค่ะ
พอ
ไปเดินสำรวจที่พักรอบๆกันดีกว่า เพราะว่าที่พักกว้างมากๆ มีหลายโซนหลายมุมให้พักผ่อนนะคะที่ทุกคนจะต้องมาเช็คอินอีกหนึ่งที่
มุม
และนี่ก็คือเสียงลำธารที่ได้ยินจากห้องพักเรานะคะ เป็นลำธารที่ทางที่พักทำขึ้นมาเองนะคะ ได้บรรยากาศไปอีกแบบ อยู่หลังห้องเราเลยดีมากๆมุมถ่ายรูปอีกมุมนึงค่ะ
และก็
อันนี้ก็ดีเหมือนกันก็จะเห็นว่าเป็นสวนที่เขาไว้ปลูกผักผลไม้ใช้ในที่พักนะ
และ
เราก็มาพักทำเป็นอ่านหนังสือได้แป๊บนึงค่ะ
หนัง
ท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนค่ะ เพราะว่าลมเย็นดีมาก ผลสุดท้ายก็เผลอหลับไปจริง สำหรับตอนเย็นนะคะ เราจองเซตดินเนอร์ไว้ค่ะ ทางที่พักจัดได้น่ารักมากๆ ดอกไม้ต้นไม้ทุกอย่างนี่เป็นของจริงจากทางที่พักหมดเลยนะคะ เราว่าถ้าใครจะมาออกเดทมาเอาบรรยากาศบ้านนอกแบบอบอุ่นอบอุ่นต้องที่นี่เท่านั้น แนะนำมากเลยจริง หน้าตาของอาหารว่าน่าทานแล้ว รสชาติยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก แพ้ความมีกิมมิคอะไรแบบนี้มากๆเลยค่ะทุกคน
ชุดน้ำพริกเราจะมี2แบบนะคะซีฟู้ดกับน้ำพริกแจ่วน้ำพริกแจ่วเราจะใส่ปลาร้าค่ะ
พอตกเย็นก็ได้ยินเสียงสัตว์ร้องเต็มไปหมดเลยค่ะ ธรรมชาติสุดจริง บรรยากาศตอนกลางคืนก็จะเห็นว่าสงบมากๆ พอด้วยความที่ว่ามันธรรมชาติจริงๆ ก็จะมีแมลงอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่แพ้หรือว่าเซนซิทีฟมากๆ ก็ให้เตรียมยาเตรียมอะไรมาป้องกันกันด้วยนะ สำหรับในห้องนะคะ พอเปิดไฟตอนกลางคืนก็คือสวยมากๆ คือทุกคนคือชอบแบบ มันคือความใส่ใจความ detail ของทุกอย่างในโรงแรมเลยจริงๆอะเห็นห้องแล้วก็รู้สึกอยากจะหลับ ไปนอนกันก่อนนะคะทุกคน Good night ค่ะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ เช้านี้ก็เลยมีหมอกให้ดู พร้อมกับเสียงสรรพสัตว์ต้อนรับยามเช้า บอกเลยว่าคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติฮีลใจต้องถูกใจที่นี่แน่นอน และเดี๋ยวเราเดินไปทานอาหารเช้ากันค่ะ ระหว่างทางก็จะมีแบบธรรมชาติแบบนี้เลย ที่ทานข้าวเช้าของเรานะคะ ก็จะเป็นล็อบบี้ที่เรามาตอนแรกนะ บรรยากาศก็ดีมากๆจริงๆ ลมเย็นดีมาก แล้วก็เมนูนะคะ ค่อนข้างจะหลากหลายมากๆ แล้วก็ดีๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานที่เด็ดของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยานะคะ ที่ใครมาก็บอกว่าทำถึงมากๆ และพวกผักสดนั่นเองค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาปลูกเองนะ ก็คือเด็ดมาจากต้นมากินกันเลย ของหวานขนมปังผลไม้ก็มีนะคะ อร่อย healthy detail ใส่ใจยิ่งกว่าแฟนอีกค่ะ กินข้าวไปลมเย็นๆแบบนี้ แล้วก็เสียงสัตว์ร้องแบบนี้ โอ้โห ธรรมชาติจริงๆค่ะทุกคน ถ้ามาช่วงอื่นอาจจะได้กินของหวานเป็นขนุนก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองเดินไปฝั่งอีกโซนกันนะคะ ที่พักที่นี่จะมีหลายหลังมากนะคะสำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวใหญ่ก็มีเหมือนกันนะ หรือจะเป็นหลังนี้ค่ะ บ้านลมพลอยฝนที่ฮอตฮิตมากๆ แต่ก็ต้องให้ความเป็น private ของทุกหลังด้วยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นข้อดีของหลังของเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นสะพานที่แยกออกมาต่างหากนะ ไม่ติดกับใครไม่มีใครเดินผ่านแน่นอนสำหรับใครที่อยากไปสัมผัสธรรมชาตินะคะ ใส่ใจยิ่งกว่าแฟน กลับบ้านนอกแบบคุณหนูชิวๆเราแนะนำที่นี่เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพาไปชิลฮิวใจธรรมชาติที่ไหนรอติดตามกันได้เลยค่ะ